สวัสดีครับ เจอกันกับลุงช่างอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงช่างมีเทคนิคนิดหน่อยกับเรื่องของการตรวจรับมอบบ้านหรือคอนโดนะครับนี่ก็มีคนถามมาบอกว่า มันมีปัญหาโน่นนี่นั่นแล้วก็ต้องไปเถียงกับผู้รับเหมาหรือเจ้าของโครงการว่าอะไรดีไม่ดีแล้วเราต้องตรวจอะไรบ้างเอางี้ละกันเอาต้องตรวจอะไรบ้างก่อนละกันช่างก็ให้กรอบง่ายๆอย่างนี้แบ่งเป็นสัก5หัวข้อนะเวลาตรวจรับมอบบ้านนะครับลุงช่างจะไม่พูดถึงว่ามันสร้างกว้างยาวถูกไหมอันนี้มันควรจะได้รับการตรวจสอบมาตั้งแต่ตอนระหว่างก่อสร้างนะครับหรือว่าสร้างเสร็จแล้วมันก็ควรจะตรงอ่ะมันไม่ควรจะผิดหรอกเสาถึงเสา3เมตรมันก็ควรจะ3เมตรไอ้จะผิดกันครึ่งเซนอะไรเงี้ยมันถือว่าเป็น error เนี่ยไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นลุงช่างข้ามเรื่อง dimension ไปถือว่ามันถูกแล้วกันแต่ว่าจุดอื่นๆที่ควรจะดูนะครับแบ่งเป็นสัก5หัวข้อพออันแรกคือตัว ฝ้าและผนังอันนี้ทุกคนเนี่ยจะเป็นปัญหาหลักหัวข้อใหญ่ที่ทุกคนจะต้องมาเถียงกันกับผู้รับเหมามาปรึกษาหารือมันร้าวเล็กร้าวใหญ่ฝ้ามันเรียบหรือไม่เรียบผนังมันเรียบหรือไม่เรียบสีมันสวยไม่สวยเราก็ตรวจในฐานะที่เราอะซื้อของแล้วกันเอาง่ายๆดูแล้วมันโอเคไหมไม่โอเคก็เรียกเขามาแล้วก็โน้ตแล้วก็จดไว้ถ้ามันร้าวก็ให้ซ่อมสีมันไม่เรียบตรงนี้มันมันไปตรงนี้มันขรุขระไปก็จดไว้เป็นหัวข้อหัวข้อตรงไหนบ้างข้อแรกเนี่ยก็คือตรวจผนังและก็ตรวจฝ้าฝ้านี่เราก็ดูว่าโอเคขอบเดินตรงไหมฝ้ามีตกท้องช้างไหมสีฝ้าเรียบร้อยไหมมีร่องรอยของการเสียหายไหมอันเนี้ยอยู่ในหัวข้อเดียวกันก็คือตรวจฝ้าและผนังข้อที่2ตรวจพื้นพื้นก็คือห้องนี้เป็นกระเบื้องก็ตรวจไปกระเบื้องมันเรียบร้อยไหมถ้าอยากดูว่าแน่นไหมก็เอาเหรียญเคาะๆดูหน่อย นะครับว่าถ้ามันแน่นมันก็จะเป็นเสียงทึบๆถ้ามันโพรงนะเสียงก้องๆแต่ว่ารื้อหรือไม่รื้อเนี่ยตัดสินใจให้ดีนะครับการรื้อหรือเปลี่ยนมันยุ่งยากมากถ้ามันนิดๆหน่อยๆก็ลุงช่างก็ว่ามันก็อาจจะไม่ถึงกับต้องรื้อนะก็ตำหนิติเตียนกันไปตรวจแนวกระเบื้องตรวจการยาแนวนะครับถ้าเป็นพื้นไม้พื้นปาเก้พื้นไวนิลพื้นอะไรอย่างอื่นก็ดูว่าปูเนี่ยเรียบร้อยไหมเดินดูว่าเราไม่สะดุดได้ระดับไม่รู้สึกว่ามันเอียงไม่รู้สึกว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่ออันนี้คือตรวจพื้นพอเราแบ่งหัวข้อเนี่ยมันก็จะไม่ยากนะไม่งั้นเราจะเดินไปเดี๋ยวเจอพื้นเดี๋ยวเจอผนังสลับมั่วไปหมดเราก็ตั้งไว้เลยตรวจผนังตรวจผนังให้จบตรวจพื้นตรวจพื้นให้จบตรวจผนังตรวจพื้นอันที่3ตรวจอะไร ประตูหน้าต่างประตูหน้าต่างก็ไล่ดูไปประตูไม้ปิดเปิดมีเสียงไหมปิดสนิทพอดีไหมร่องมันใหญ่ไปแสงลอดมาได้เสียงมันเข้ามารบกวนไหมปิดเปิดกรอนว่าโอเคไหมประตูอลูมิเนียมลองปิดลองเปิดดูล็อกได้ไหมมันบางทีมันตั้งไม่ดีมันล็อกไม่ได้มันขบกันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็โน้ตไปให้เขาแก้ไปข้อที่4ตรวจระบบไฟฟ้า ตัวระบบไฟฟ้าก็คือง่ายสุดไฟทุกดวงต้องลองเปิดฮะเปิดให้หมดถ้ามีแอร์อยู่ในงานที่เรารับมอบด้วยเปิดแอร์ทดสอบเปิดทิ้งไว้เลยดูว่ามันเย็นไหมระหว่างเดินตรวจเปิดทุกตัวลุงช่างแนะนำนะเปิดทั้งบ้านเปิดทั้งคอนโดเพื่อจะเช็คอะไรรู้ไหมครับเช็คว่า capacity ที่เขาติดให้เราอ่ะเขาเรียกว่าตัว main ไฟอ่ะมันพอไหมนะบางทีเราก็เปิดแอร์ห้องนี้เปิดไฟห้องนี้ตรวจสอบเรียบร้อยปิดแล้วไปอีกห้องนึงเราเปิดบางทีสมมุตินะสมมุติเรามีแอร์หลายๆตัวแล้วเขาใส่เข้ามาแค่5 แอมป์เอาแสดงว่ามันเล็กไปเวลาเกิดมีลูกมีหลานมาเราบอกเปิดแอร์ทุกห้องพร้อมกันตัดเลยหรือเกิดสายไฟไม่พอเกิดมันลัดวงจรคือมันยุ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนตรวจบ้านเนี่ยเปิดทั้งบ้านเปิดโหลดให้เต็ม 100% เลยเพื่อจะดูว่ามันมีการตัดไหมมันมีการทริปไหม overload มันจะทริปปลั๊กก็คือใช้วิธีเอาที่ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ลองเสียบดูว่ามีไฟไหมไฟมันออกไหมจุดสัญญาณต่างๆโทรศัพท์ทีวีอะไรต่างๆก็คือลองทดสอบลองเปิดดูนะครับแล้วก็โน้ตไปตรง main ไฟก็ดูนิดนึงว่าโอเคเขาติดตั้งเรียบร้อยไหมอย่างที่บอกถ้าเราเปิดทุกดวงแล้วมันไม่มีการตัดไม่มีอะไรมันก็ยังพอจะ ว่าโอเคเขาน่าจะคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือการตรวจระบบไฟฟ้าอันที่5ตรวจไฟแล้วต้องตรวจน้ำตรวจน้ำเนี่ยมี2อย่างนะไม่ใช่ตรวจน้ำประปาว่าไหลหรือไม่ไหลข้อเดียวนะ ให้แยกเป็น2ส่วนนะน้ำประปาและท่อน้ำทิ้งมีความสำคัญทั้งคู่นะอันแรกก่อนน้ำประปาก็ต้องเปิดก๊อกทุกก๊อกถ้ามีอ่างมีซิงค์เปิดใต้อ่างใต้ซิงค์ดูข้างล่างด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ตรงก๊อกไหลดีพอตรวจรับเรียบร้อยข้างล่างก็ไหลด้วยเหมือนกันข้างบนไหลข้างล่างก็ไหลแล้วมันเลขมาแก้มันไม่คุ้มกันก็ดูเท่าที่จะดูได้ตรวจตั้งแต่ตรงปั๊มถ้ามีปั๊มมีถังน้ำตรวจตรงวาล์วถ้ามีการบายพาสว่าอันนี้เปิดปั๊มได้ปั๊มดึงจากประปาอันนี้ปั๊มดึงจากถังอันนี้ปิดทั้งปั๊ม แล้วก็เป็นน้ำประปาธรรมดาก็ต้องเช็คระบบพวกนี้ให้หมดนะครับคือเราอยู่บ้านเราต้องรู้ว่าเอ้ยถ้าไฟดับปั๊มใช้ไม่ได้ก็สามารถจะรู้ว่าต้องไปปิดวาล์วตรงไหนเพื่อจะให้เป็นน้ำประปาแรงดันธรรมดาอย่างน้อยชั้นล่างก็จะมีน้ำใช้อันเนี้ยเราต้องรู้ตั้งแต่ตอนรับมอบต้องรู้ว่าน้ำมันมาจากนี้เส้นนี้เข้าไปถังนะไอ้เส้นนี้จ่ายตรงไอ้เส้นนี้สำหรับล้างถังอะไรก็ว่าไปเนี่ยครับตรวจน้ำดีให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ไปไล่ตรวจตามก๊อกต่างๆว่าไหลไหมมีรั่วมีซึมไหมปิดแล้วสนิทไหมปิดก๊อกทุกอันแล้วปั๊มหยุดเดินไหมสำคัญนะปิดก๊อกทุกอันแล้วปั๊มต้องเดินอีกแป๊บเดียวแล้วต้องหยุดนะถ้าปั๊มยังเดินอยู่ให้สันนิษฐานว่ามีการรั่วซึมนั่นเราจะได้บอกเขาว่าให้ตรวจเลยนะถ้าไม่มีการใช้น้ำปั๊มต้องไม่เดินนะครับไม่งั้น1ค่าน้ำ2ค่าไฟเราอ้วกแตกเลยเราโดนหนักเลยเรื่องนี้เอาละตรวจน้ำดีเสร็จตรวจท่อระบายน้ำต่างๆแต่ส่วนใหญ่อันนี้มันจะยากหน่อยคือเราไม่เห็นส่วนที่อยู่ห้องน้ำชั้น2ก็จะอยู่ใต้ฝ้าฝ้านั้นเป็นฝ้าที่แบบเปิดได้เราก็ยังโอเคอาจจะให้เขาลองเปิดให้ดูหน่อยแล้วก็ลองเปิดน้ำที่ข้างบนเปิดน้ำลงพื้นแล้วดูซิว่ามันมีการซึม มีการรั่วตรงรอยต่ออะไรไหมแต่ถ้าไม่ได้ตรงนี้ก็จะตรวจยากหน่อยนะครับก็ใช้วิธีดูที่ฝ้าเอาว่ามันมีร่องรอยไหมมีเสียงน้ำหยดติ๊ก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 ไหมตรงฝ้าใต้ห้องน้ำถ้ามีเสียงติ๊ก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 เนี่ย 1,000,000% เลยคือท่อที่อยู่ใต้พื้นชั้น2มีการรั่วนะครับอันนี้ก็ตรวจแล้วก็ถ้าตรวจท่อรอบๆบ้านดูท่อระบายต่างๆว่ามันระบายดีไหมที่สำคัญนะท่อระบายน้ำที่จากบ้านออกไปข้างบ้านแล้วเตรียมที่จะออกไปสู่ถนนใหญ่นอกบ้านคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจตรวจแต่ในบ้านแต่บางทีลืมไปตอนก่อสร้างเนี่ยมันมีเศษขยะมีทั้งเศษทรายเศษปูนบางทีมันไปสุมอยู่ไอ้ตรงบ่อพักอ่ะก่อนที่น้ำจะออกจากบ้านเราไปทิ้งข้างนอกอ่ะบางทีเราลืมตรวจไปบางทีเราเอ๊ะทำไมน้ำมันไหลระบายแล้วดูมันอืดๆช้าจังเลยต้องเปิดตรงนั้นดูแล้วก็ให้เขาเก็บเศษตรงนี้ออกอันนี้เจอแทบทุกบ้านนะว่าช่างไม่ค่อยได้เก็บออกตรวจตรงนี้ซะให้เรียบร้อยแล้วก็กดชักโครกดูว่ามันดูดดีไหมมีกลิ่นไหมอะไรไหมแต่เรื่องกลิ่นลุงช่างเคยบอกไปแล้วเพราะว่าถ้ามันเริ่มใช้งานตัวถังแซฟใหม่ๆมันอาจจะต้องมีการรออีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ใส่จุลินทรีย์เข้าไปเพื่อจะให้มันปรับสภาพอันนี้ก็เป็นเรื่องการตรวจรับบ้าน5ข้อที่ลุงช่าง ยกมาแล้วให้เราตรวจเนี่ยให้แบ่งเป็น5ข้อโน้ตละโน้ตเป็นข้อๆนะครับแบ่งเป็น5หมวดหมู่มันจะได้ง่ายบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปจ้างคนเข้ามาตรวจบ้านเราก็ตรวจเองนี่แหละเพราะยังไงสุดท้ายเราเป็นคนตัดสินใจสุดท้ายว่าอันนี้เราโอเคไหมอันนี้เราอยากให้ซ่อมนะครับแล้วก็ทำ list แล้วก็ให้เขาซ่อมแล้วก็นัดวันกันมาตรวจอีกทีหนึ่งถ้าแก้ไขตาม list แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับหลังจากนั้นก็เป็นการใช้งานมีอะไรก็ซ่อมแซมไปตามสภาพหวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับจากหัวข้อการตรวจบ้านวันนี้จะได้เป็นข้อมูลสำหรับหลายคนที่กำลังจะมีบ้านใหม่มีเริ่มต้นชีวิตในสถานที่ใหม่ๆนะครับและขอให้มีความสุขกับบ้านทุกคนนะครับสวัสดีครับ
Savannah.